กะขอสวัสดีนะครับ สวัสดีตอนเช้า สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ ทุกๆท่านนะครับ พี่ๆอาๆน้าๆทุกๆท่านนะครับ มื้อนี้เข้าป่าพี่น้องเนาะ เข้ามาหาหมากผีพวนนะพี่น้องเนาะ ภาษาลาวบ้านข่อยก็เอิ้นหมากผีพวนนะครับ ภาษาไทยอาจผมบ่ฮู้จักดอก ว่าเพิ่นเอิ้นหมากอีหยังเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ มาเบิ่งต้นของหมากผีพวนนะครับพี่น้องเนาะ ต้นหมากผีพวนสิเป็นแบบนี้พี่น้องนี่ ลักษณะใบมันนะครับ มันสิเป็นเขี้ยออกมาสิล่ะครับ มันสิเครือสะทา เครือท้าวขึ้นตามกกไม้นะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นหน่วยดิบ นี่ อันนี้หน่วยดิบของหมากผีพวนนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าต้นนี้อาจสิหน่วยบ่ใหญ่ดอก นี่เป็นแซงที่มันสุกแล้วครับผม นี่พี่น้อง ผมมาเก็บ นี่ อันนี้เป็นหมากผีพวนที่มันสุกนะพี่น้องเนาะ นี่ เป็นหมากผีพวนที่มันสุกแล้ว อันนี้คือหน่วยสุกครับ แต่ว่าต้นนี้มันหน่วยบ่ใหญ่ปานใด ที่จริงมันต้องหน่วยใหญ่กว่านี้ครับ นี่ครับ ลำต้น ลักษณะต้นมันจะเป็นเครือนะ เป็นเครือ ขึ้นไปนำกกไม้กกหยังน่ะ มันสิขึ้นตามโพนตามหยังไป มันสิท้าวเครือไป อ่ะ อันนี้หน่วยมัน นี่พี่น้องเนาะ นี่ลักษณะหน่วยมันนะครับ ถ้ามันสุกเต็มที่แล้วมันก็สิเป็นแบบนี้นะพี่น้องนี่ เฮาก็ มันสามารถกินได้พี่น้อง สามารถกินได้เลยนะครับ แต่บางคนก็กินปอกเปลือกเนาะ กินทั้งเปลือกเลยก็ได้นี่ ข้างในสิเป็นสีพี่น้อง ข้างในมันสิเป็นออก เป็นเม็ดดำๆอ่ะ แต่หน่วยสุกสุกคักๆมันสิหวานพี่น้อง หวาน เฮากลืนได้ไปเลย เอือกไปเลยพี่น้อง นี่พาเขาเบิ่งครับ มันอยู่ในป่านี่พี่น้อง ถ้าบางคนก็อาจสิบ่เคยเห็นนะครับ หมากผีพวน บางคนก็สิเคยเห็นอยู่นะครับ แต่ว่าส่วนบ้านผมมันก็สิหลายอยู่นะ นี่ต้นมันนี่ครับ เป็นต้นใหญ่มันเด้อนี่ นี่ อันนี้เป็นต้นของมันที่มันใหญ่ๆแล้ว นี่หน่วยมันบ่ทันสุกปานใด มีแต่หน่วยดิบ เดี๋ยวผมหาหน่วยสุกให้พี่น้องเบิ่งก่อน นี่พี่น้อง อันนี้หน่วยดิบมันนี่ นี่หน่วยดิบมัน มันบ่ทันสุกนี่ สิเป็นแบบนี้นะครับ ถ้ามันสุกแล้วก็คือจั่งผมกินว่าหั่นล่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งต้นใหม่ หม่องใดที่มันต่ำๆ เดี๋ยวไปย่างไปลุ้นนำกันพี่น้องไป ต่ำ ผมหาต้นต่ำๆให้พี่น้องเบิ่งก่อน พู้นครับ ตัวสูงๆมันอยู่พู้น สูงๆพู้นเด้อ หน่วยแดงแก YGV อยู่พู้น มันสุกแล้วนะครับ ไปรอๆหาเบิ่งต้นต่ำๆพี่น้อง เริ่มต่ำสิเก็บเอาได้ บ่ได้มีแนวมาเกาะ บ่ได้มีแนวมาเกาะ นี่มันเป็นป่า ป่านี่ก็เป็นป่าของเพิ่นแหละครับ มันอยู่หลังบ้านนะครับ ของผมเนี่ย มันไปอยู่หลังบ้านก็เลยเข้ามาเบิ่งนะพี่น้องเนาะ บ่ได้เข้ามา บ่ฮู้ว่ามีหมากผีพวนมันสุกนะครับ ก็เลยเข้ามาลองๆเบิ่ง ไปเดี๋ยวเบิ่งหาเบิ่งต้นต่ำๆ ที่มันสุกแล้ว นี่นี่นี่พอแล้วพี่น้องนี่ นี่โอ้ พูนมันสุกมันเด้อ พูนเห็นปะ แดงๆแก้วายอยู่นั่นแหละคือหน่วยสุกมันน่ะนี่หน่วยมันกำลังสิสุกนี่ นี่หน่วยมันกำลังสิสุกมันสิเป็น สีแบบนี้มันสุก สีสุกอยู่พุ่นแดงๆเหมือนเดี๋ยวผมปีนเอาจักบาทกัน ต้องปีนเอาอะ บ่ปีนก็บ่ได้มันเอาบ่ถึง นี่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  ในสุกมันนี่ นี่ โอ้ยถ้ามันอยู่ต่ำเลยมันก็ยากคนกินมันคือกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง ปิดก่อน นี่แหละครับ นี่คือหมากผีพวน นะครับ ภาษาถิ่นภาษาบ้านข่อยเอิ้นหมากผีพวน นะครับ แต่ภาษาไทยนี่เพิ่นเอิ้น หมากผีผวนหรือเปล่า แต่เป็นภาษาไทยนะ ผมก็บ่รู้ดอก นี่ครับ ได้แล้ว เดี๋ยวใส่ถุงก่อน เนี่ยครับผม นี่คือต้นมันเด้อพี่น้องเด้อ ลักษณะต้นมันสิเป็นแบบนี้แหละ บ่แม่นต้นมันต้นหมากผีพวนนะครับสิเป็นแบบนี้ เนี่ยพี่น้อง โอ้ต้นนี้มาดกคักดกแน่แท้ หน่วยน้อยๆกำลังสิสุกพี่น้องกำลัง เดี๋ยวปื้อๆนะครับหลายคักพี่น้องเอ้ย อ่ะหมุดจะฆ่าก่อน นี่จะเอเลย นี่หน่วยสุกงาหนึ่งพี่น้อง ผู้ใดอยากกินกับเขามาหาโลดเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้เอาไปฝากดอก เนาะ นี่ เขามาหาเบิ่งเอา หลายคักพี่น้องเอ้ย นะครับ ไว้กินพอได้อยู่ได้กินอยู่ดอก บ่อึดบ่อยากดอก นี่แต่ต้นมันเลยอ้อยต่อยเลย นี่ นี่ในสุกมัน แต่มันอยู่สูงเนาะผมบ่ได้เอาไม้มาก็อาศัยแต่ต้นต่ำๆเอา หน่วยต่ำๆเอา นี่ ได้แล้ว กินกะผู้ใดมักสมก็สิ กินหน่วยสมๆมันหน่วยไอ้ สีออกสมๆบ่ได้สุกเนาะนี่ มึงนี่ แซ่บครับพี่น้อง อยู่เอ้ย โอ้ย แซ่บคัก ทั้งแซ่บทั้งส้ม ไปพี่น้อง ได้แล้ว ได้หลายเติบแล้ว เอา คือบ่มีหม่องออกไป ออกมาหก มาเนี่ย ออกบ่ได้ ไป ออกไป กลับบ้านนั่นล่ะพี่น้อง นี่มาบอกให้พี่น้องเบิ่งนั่นล่ะ หมากผีพรวน อาหารอีสาน หรือว่าอาหารตามฤดูกาล สิมีช่วงเวลาหน้าฝนนี่แหละครับ นะ เป็นปีละเทื่อ โอ้ย ไปข้างหน้ามันแดงแก้วไว้ยีวีอยู่พี่น้อง สิออกมาแล้ว พูดอะ พี่น้องเห็นบ่ อยู่ต้นสูงๆ พุ้นเด้น่ะ แดงๆ มีแต่หน่วยใหญ่เลยต้นนี้ อุ้ย เห็นบ่ ใหญ่คักต้นนี้ สมบูรณ์ ใช่ปะ สมบูรณ์ นี่สองหน่วยหนึ่ง ผมก็ได้ต้นต่ำแหละ ไปครับ โอ้ย ยุงสิก้อย ยุงหลายคัก นี่ครับผม หน่วยดิบมัน ไปพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ได้หมากผีพวนแล้ว กลับมาเบิ่ง พาพี่น้องมาเบิ่งต้นมัน ไปครับผม กลับบ้านนะพี่น้องเนาะ ไปเฮ็ดภารกิจต่อไป ขอบคุณที่รับชม ที่ติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้ทุกคลิปทุกคลิปตลอด ขอบคุณ FC ใหม่ FC เก่า ผู้ติดตาม ขอบคุณในประเทศและต่างประเทศ ขอบคุณครับ สวัสดี